เก้าพันแล้วเด้อรถว่าจะแตก ว่าได้ฮอดค่าเที่ยวหรอกเขา เอาแต่คอนเทนต์นี่แหละวะเอาเอามันคักคัก ได้แล้วได้แล้ว เอา มาขึ้นกันลองเบิ่ง รถเกตยังไม่มาครับรถเกตยังไม่มาโอ้โห
ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งานเข้าแล้ววันนี้
จะว่าได้ถอยรถอันนั้นว่า เอาแล้วเสียจะเริ่มมัน ทำไมวะเนี่ย เปิดอันนั้นก่อน ไอ้ลงไปเบิ้ง รถเกตยังไม่มารถเกต ยังมันติดกระบะตินั่น คันอื่นคือว่าติด เทลงข้างทางเลยเสียสเลิม คุณพ่อขึ้นน่านเอารถเกตมาแท้เนาะ ขึ้นน่านเอารถเกตมาแท้เนาะสันดอกอ้วน <laughs> คุณพ่อแล้วนี่ โอ้ ถอยก่อน โอ้ ปัดนะครับปัด ไปแล้ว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 
แน่
ว้า โทรบอกคนเอารถเกตมาเกตทำไม
เอารถเกียร์มาดิ
โทรบอกคนเอารถเกตมาเกตออก
ฮะ รถเกียร์แล้วมาโรงงานบ่
ขึ้น
ยังว่างเหรอ
บ่เกตอยู่หน้าพุ่นติคือนั่นมาเกตออกให้แท้
เราบอกงาน มันไป
เล่าหนาจะเอาไว้ข้างๆนั่นไหมเล่าเอาขึ้นมาปก
เราบ่เกียรถิ่มเนาะถิ่มไม่พังเลยนะ
เออ
จบแล้วเนี่ย ไปไป ลงขามไปคุณก็เลย ฮะ
ลงไปพุ่นก่อน
ลงลงขามคุณก่อน ขามคลองคุณก่อน
พุ่นละไปหอด
ไป เกียร์
หนามันแล้วถุยอ่ะ มันสิเสียหล่อเลย มามา ถอยไปก่อน ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อน ถอยเอาขึ้นก่อนมันสะบัด โอ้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 เล่นสไตล์เดียวกันเลยติ พอพอพอมัน พอแล้ว มันเอาขึ้นไว้หันมันก็บ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยว โอ้ยมันขวางรอแล้วมันสิได้เอาไมโครแล้วมาก้นออกบาดนี้
ดึงมา มีมีแนวดึงมา
โซย
บอกเขาเนี่ยว่าดึง
ว้าว้าว้า
มันเป็นขวางมันดึงว่ามาดิ
มันสิไปหลายเอาเก้าได้หั่นน่ะ ทดสอบแต่เพียงท้ายแล้วเจ้า
ยังแห้งเนาะ
โอ้ย เรียบร้อยแล้วว่าต้องติงมันหลาย เอาบักจกมาก้นขึ้นรถวะเนี่ย <laughs> แต่มันฝังลงก็เก่าแล้วบัดนี้
รอบมันเลี้ยวเฮ้ย
เรียบร้อยไปสองคัน สั่งรถเกตว่าเกตออกแล้วบาทนี่ ตอน
เกียร์ก็ถมไว้ให้กูมึนเนาะ
ไม่น่าจะเป็นไปได้
เพราะผมนี่รอบมันเลี้ยวเนาะ
ไอ้ก็ยอมแน่ ไอ้ได้ว่าละมอไซค์
บูไปพี่บูไปรอด
ได้
ไปได้นะครับไม่ได้นะ
ได้อยู่
เอาลองเบิ่งอะลองเบิ่ง
ไปได้ปะ
ไปรอดไปทั้งงานน่ะไปได้ยัง
อยู่ซอยกันตัว อยู่ซอยกันอยู่ซอยกัน เอาไปซอยกัน
มันกี่โตมันไม่มีสมมันก็ไปได้ดีๆเลยล่ะ
มือว่านก็เบิดเราได้เก้าพันมือว่านนี่ ดึงกัน รถรถจะเปลี่ยนกับว่านก็เบิดเก้าพันแล้วเด้ อ๋อนั่นนี่นาจะเฮ็ดกองไว้เฮ็ดเป็นคู่ไว้ เมื่อหนาจะมาเปิดนี่รถมันเที่ยวนี่อันเอากองไว้เป็นคู่ซื้อนี่ กองไว้คู่นี่มันก็บ่นั่นดอกพอรถได้เที่ยวได้ไหม มันลงค่ะก็ขั้นนั้นเด้อ
คือโยกก็จริงว่ะของเจ้าคือโยกจริงว่ะ ของเจ้าคือโยกจริงว่ะ
ว้ายมันคนละเฟืองเนาะ
รอบมันตาได้เลย
คนละเฟืองนะคะ เอากระจกลงได้ไหมล่ะ บอกแล้วกระจกลง แอนเฟียงไทย
เป็นพักแล้ว
พอแล้วพอแล้ว ยายได้ซื้อเฟียงไทยอีกเด้อ มันลงหลุมแล้วเด้อนี่ เอาเอามันเข้าไป อย่ายอมแพ้มัน
ไปส่งมาเลย
<laughs> เอาอย่ายอมแพ้มันเอามันคักๆโอ้ย <laughs> เออเอาเราใส่อันนั้นให้แล้ว
เป็นขาอยู่
บอกแล้วอย่าบอกก่อนเด้อ มันเจ้าสีนั่น ออกแล้วอย่าออกจากรถก่อน
ไป เหยียบแล้วไปอีก มันสามร้อยแล้ว ไปแล้ว
ได้น้ำมันมาเป็นอย่างนี้อะไรมันนี่ที่
ไปขึ้นมา
หมู่บ้านเหมือนเก้าพันแล้วเด้อรถว่าจะแตก
มันเห็นรถมันเห็น
บ่ได้ฮอดค่าเที่ยวหรอกเขา เอาแต่คอนเทนต์นี่แหละวะเอาเอามันคักๆ ได้แล้วได้แล้ว เอา มาขึ้นกันลองเบิ่ง
พี่ล่าล่าพี่ ล่าหาพี่ล่าเนี่ย
พอแล้วเออ
ไม่แล้ว
เอา โอ้โอ้นี่คือนี่เลย เอา เออเอา อย่าใส่คักบานนี่ เอาโอ้ย ขาเฉียวก็ต้องกินหอดมันดอกเอาคอนเทนต์ก่อน สุดยอดเอา เรียบร้อยหลายเก่า มันลงหลายเก่าแล้ว เอา โอ้ โอ้ โอ้ยน้ำมันสองพันหมด หมดแล้วล่ะได้มือเดียว
มันทิ้งน้ำขวมบ่น้ำเฮียนั่นเปิด
เอาก็เป็นขวบอีหลีสิ โอ้ยอ่างขวบ มันสุดยอดไปเลยลูกพี่ ว่าเห็นหอดดุมรถวะ ขั้นนั่นเดี๋ยวสิเสียงอีกตีขั้นนั่นน่ะ ขั้นนั่นก็สิเสียงอีกวะ เอาเบิ่งขั้นต่อไป ขั้นนั่นก็สิมาคือกันด้วย คันนี้ก็บ่ยอมแพ้คือกัน สร้างคอนเทนต์เฮา <laughs> โอ้ อย่าโปรตีนเด้อไปไว้ปานนี่ โอ้ย <laughs> ไปไว้ปานนี้อย่าโปรตีนนะเนี่ย โอ้ยบ่มีติดน้ำหมูเว้ย <laughs> บ่มีติดน้ำหมูเว้ย
ไม่ได้กินรถหรอก
ขีดไว้เด้อเพิ่นบ่ทันได้อันนั่น เอาให้ไปนำบ่ล่ะ ไปรถทันไปไป
ใช่รถรถบัตรไหนเบิ่งอยู่
เอา